กแยกออกแล้ว
ครับ
นี่
นี่ครับลูกมัน
21,000ของอีพอแล้ว
ครับ
นี่
ครับ
ลูกแยกออกแล้ว
ครับคมนี้22,000ครับ
ตัวนี้22,000ครบแม่ลูก
แม่ลูกขึ้นกันครับราคาหอด 20,000ได้ลูก3ตัวครับ
แม่ลูกคือกัน เนี่ย
ถามกำในทองด้วยครับ
22,000 ท้องพร้อมซื้อสองได้สามนี่ชุดนี้
ครับ
นี่
แม่นี่27,500ครับ
แม่นี่27,500ลูกตัวแม่งามๆพุ่นนะครับอุ้ยเงาขัดเกียรเลียดเลยพี่น้องพุ่น
ลูกตัวเมียครับ แม่นครับ
ทรงลูกเก่งนี่แม่น
แม่นี่ 25,000ครับแถมลูกครับตัวผู้ครับ
แม่นี่25,000ลูกตัวผู้ย่างอยู่พุ่น
25,000แถมตัวผู้
นะ นะลูกเพิ่นนี่พี่น้อง
นี่ครับลูกตัวผู้นะครับ
25,000นี่ เนี่ย เนี่ย
ซุ้มนี้รายละ17ครับ
รายละ17,000เนาะ
17,000มีอยู่3ตัวครับ
17,000มีหนึ่งสองสามเนาะ
แม่นครับ
หนึ่งสองสาม นี่ มา เบิดไป
โอ้ยยังหลายดีหัวหน้าแม่นี่แม่
มายางต่อ
43,000ครับซื้อ2ได้3
อันนี้43,000
ครับท้อง6 เดือนแล้วครับ
สองตัวนี้เนาะ
ครับ แม่ลูก 6 เดือน
แม่ลูก แม่ลูกเนาะ
ครับ43,000
โอ้งามเด้ชุดนี้43,000นี่นี่งัวงามนี่เพื่อนงัวงามพี่น้องหัวโล้นพร้อมนี่
ทุกปี 7-8 หมื่นครับ เอาปูมาคุยกันให้เท่าไหร่
อ่ะพี่บัดนี้
นี่กระแมนครับ ตัวนี้เศร้าเดียวครับตัวนี้เศร้าหาครับ
อันนี้เศร้าหาแม่ลูกบ่
ครับแม่ลูก
แม่ลูกเศร้าหา
ครับ
อันนี้เศร้าเดียว อ่ะเบิดเราบ่บัดนี้
ครับแม่ดำน้อยครับมันก็อยู่10,500ครับ
15,500 บาท
แม่นครับ
น่ะของถือ
ครับคือครับ
แม่ก็ลูกไม่ยืนไหวแม่ก็ลูกไม่ยืน
ขอเบอร์
เบอร์083
083
131
131
8275ครับ
8275
ครับ
ตัวหาพอรัดเราได้เด้อพี่น้องเด้อ
ขอเบิ้งในเพจก็ได้ครับคนเลี้ยงวัววัวเลี้ยงคนเด้อ
มากแบบใดแบบใดแบบแม่ท้องยังสั่นไหนบ่โทรมาหาผมสองเจ้าสามเจ้าแล้ว
ครับ
อาทิตย์เมื่อกี้นี่ก็มาเบิ่งเอาพี่น้องหรือ
บริษัทนั่งเรียนเลยครับ
เห็ นในคลิปผมแล้วก็โทรให้เพิ่นไปส่งก็ได้พี่น้องคันอยู่ใกล้บ่ไกลพี่น้อง โอเคครับผมไป เดี๋ยวผมว่ายางต่อไปทั้งฟังทั้งน้องไส้ผม น้องไส้ผมทั้งพี่
ตัวนี้18จ้ะ
ตัวนี้
จ้ะแม่
ของน้องคนนั้น18,000เนาะแม่สาวนี่พี่น้อง18,000นี่ เนี่ย
20,000ได้ไหม
18,000นี่พี่น้อง ตัวนั้นเด้
ตัวนั้น16จ้ะ
16 16เด้อพี่น้องเด้อ นี่ไปเฮานี่เด้
17,900
17,900นี่17,900ตัวนี้17,900นี่ ไปไปพุ่นมานี่
ตัวนี้ตัวละตัวนี้11
11
ตัวนี้15,000
10,500อันนี้11นะ สองชุดนี้ เตี้ยๆเด้ เอาไว้เตี้ยๆนี่
เอาปัญหาครับว่าแค่
ง้อแค่เก่าวันหาพี่น้องผู้ใด
ปีเลยเนี่ย
หาของผู้ใดหาของแปลกนี่
ครับ2 ปีแล้ว
2 ปี
ตัวนี้ หมื่นซื่อ
หมื่นซื้อ สาวหน่อยหมื่นซื้อ
ตัวนี้16,500
16,500พี่น้องเนี่ย 16,500เอาเบิ่งบรรยากาศง่วนนะผม
แม่ลูก17,500
แม่ลูก17,500ลูกตัวแม่อีกต่างหาก
ครับลูกตัวแม่ เงินเศร้าหาครับ
อันนั้นเศร้าหาลูกตัวผู้ ลูกตัวผู้เบิ่งบรรยากาศน้ำกันพี่น้อง นี่ครับนี่ละบรรยากาศ
แม่นี่ก็เศร้าหาครับ
อันนี้ก็เศร้าหาอันนี้25,000นี่ครับแม่ลูก
แม่นี่17,500
แม่นี่หมื่นกว่าบาท17,500นี่พี่น้องลูกผู้นี่
แม่นี่ก็25,000
แม่นี่25,000ตาม ความเหมาะสมของโคมแหละพี่น้องราคาก็หมื่นกว่า20,000กว่าก็แล้วแต่มีทุกอย่างนะพี่น้องเนาะ
ครับสดใส
ขอเบอร์
098
098 146
146 3459
3459
เพชรเจริญฟาร์ม
เพชรเจริญฟาร์มมือเขาเด้อพี่น้องเด้อโทรหาน้องเราได้
ครับผม
มากแบบใดอยากเบิ่งตัวจริงก็ได้
แบบใดง้อขาง้อขุนมีเพื่อนครับเลย
โอเคครับผม ไป
ครับผม
เบิดแล้วบ่มื้อนี้
โอ้คุณหลายครับยังหลายพี่ยังหลาย
ไปเลย
มีครับมี
ชุดแรก
ตัวนี้ระวังหลายกับพี่ทั้ง
ครับผม
ตัวนี้ขายไปแล้วเนาะตัวนี้ขายไปแล้วตัวนี้น้อยๆนี่เพราะผู้ใดต้องการก็มีอีกอยู่
เท่าไรเลยครับนี่
ตัวนี้ผมขาย4,500ครับ
โอ้4,500
ครับ4,500อันนี้จะเป็นราคา16,900
16,900เนาะ
16,900อันนี้15,900แม่ม่านครับนี่
อันนี้15,900แม่มัน
14,500
14,500
ครับ14,500มี1 2
ตัวนี้ก็แม่นตัวนี้ก็แม่น
3 ครับ4
ตัวนี้ก็แม่น
ครับ5
ห้า
ครับ13,900มีอยู่4ตัว
13,900
ครับมีอยู่4 ตัว
1 2 3 4
ครับ4ตัว
นี่13,900นี่สี่ตัวนี้
แม่นครับแม่น
ตัวผู้ตัวเมียสลับกันไป
แม่นครับ นี่นะแล้วก็ไอ้ตัวนี้ขายไปแล้วตัวนี้หน่อยนี่เพิ่นจำกัด
ซาลาเล่นี่บ่
แม่นครับขายไปแล้วนี่แม่เพิ่น ราคา14,500บ่บอกไว้เมื่อกี้นี่
ตัวน้อยนี่ลูกมันเท่าไหร่นี่
ลูกมันผมขาย4,500ครับ
โอ้4,500นี่ตัวพี่น้องตัวนี้
เหลือตัวนึงรอนท่านกันไปต้องการนี่ครับ ผมห้องไว้6,900 ครับตัวนี้นะครับตัวนี้พ่อแม่นตัวผู้ครับ
6,900 ตัวเมียบ่ โอ้ตัวผู้เด้อ
ตัวผู้นี้ครับนี่
นี่ 6,900
นี่แหละครับว่า ขึ้นรถออกไปก็มีแล้ว
เบิดแล้วมั้งนี่
ครับเบิดแล้วมีซ้ำนี่แหละพี่
เอาเบอร์นะ 0
0874386454ครับ
ไอ้เฮียนึง
0874386454ครับห้อยตีบ้านบางหยาคือเก่าเด้อครับเด้อเจ้าเก่าเจ้าเดิม
โอเค โอเคครับผมครับ ครับ
ครับผมขอบคุณครับ
ครับ
ครับผม
งานต่อพี่น้อง
ครับผม ขอบคุณครับไป
ครับ พี่น้องมึงบรรยากาศงัวเฮากันนี่แหละครับพี่น้องราคา มีให้เลือกให้เบิ่งให้ชมนะครับพี่น้องหลายๆ โคมหลายๆชุดนี่พี่น้องจังซี่ โบสหูดำติดดำมีเบิดพี่น้อง เจ้าบาทละพอจังซี่
31,000ครับแม่มัน
31,000แม่ม่านเนาะให้ พอเรากัน ม่าน5 เดือนโอ้31,000ได้พี่น้องนี่ สูงสิท่วมผมแล้วนี่ความสูงนี่31,000
ว่ามันถือไร
นี่ FC ถามหาแม่ม่านนี่แหละอ่ะนี่พี่น้องนี่ได้แม่ม่านบ่ได้อยากได้โทรหาเราขอเบอร์หน่อยพอ
085
085
003
003
5605
5605 โทรหาอีพอเราเด้อพ่อยังฮะ อีพอซิดเด้อพี่น้องนี่โทรหาเรานี่แม่ม่าน FC โทรหาอยู่ หาผมอยู่ว่าจะได้แม่ม่านนี่แหละเป็นเตาอยู่พี่น้องนี่จังซี่ ไปย่างต่อไป ไปย่างต่อ บรรยากาศ ตลาดนัดพี่น้อง
รู้จัก
นี่พี่น้อง บรรยากาศฟังงัวพี่น้อง โอเคครับ พี่น้องเบิ่งงัวคอกเพิ่นชุดนี้ตัวละ 13,500 พี่น้อง 13,500 บาทนะครับเนี่ยผู้ใดที่ซื้อไปยกชุดก็ได้พี่น้องนี่ครับ ผู้ใดเอาไปเลี้ยงไว้เป็นฟาร์มเป็นชุดก็ได้พี่น้อง 13,500 บาท จะเป็นงัวไทย นะครับงัวไทยชุด นี่ครับ นี่ผู้ใดหาไปไว้เป็นชุด ดีบ่ดีแม่ม่านเลยพี่น้องม่านครับท้องอ่องว่องแปง คอกนี้นะครับซ้ำกันบ่ คอกนี้ซ้ำกันบ่
12,000 หมื่นหน่อยๆครับ
โอ้ 12,000เนาะพี่น้องอันนั้นนะ 13,000 อันนี้ 12,000 ยกก็ได้พี่น้องเนี่ย เพื่ออยากเอาไปตั้งฟาร์มใหญ่ๆเลย เป็นงัวขึ้นงัวอย่างก็ขึ้นนี่ครับ
หัวไทยนะครับ
ไทยกี่ปอเนี่ยบ่ไทยกลางนี่บ่
ครับไข่ที่ปอไข่
ครับนี่ ครับประมาณนี้แหละต้องตัวผู้ตัวแม่เด้อพี่น้องเด้อ คอกนี้นะครับนี่
คอกนี้ 14,500 ครับ
คอกนี้ 14,500 เด้อพี่น้องเด้อนี่ คอกนี้ 14,500 ของพี่เรา ผู้ใดมักก็มาเบิ่งเอาหรือ สนใจอยากให้ไปส่งก็ไปส่งได้พี่น้อง ขอเบอร์นะพี่
ตายมาบอกเบอร์แค่เลย ไม่จำเบอร์ นะ 064 ครับ
064
887
887 5355เด้อพี่น้องเด้อต้องหาพี่เล่านะครับพี่ใต้นี่ครับ ชุดนี้ ยกไปเลยก็ได้พี่น้องยกไปเป็นฟาร์มเลยก็ได้ โอเคครับผม
ว่าไปให้น้องคนนี้เหรอ น้องมัน
ชุดนี้ตัวละ 8,500 ว่าท่านอันนี้มาแต่หนองบัวลำภูบ่ อ๋อชุดนี้ตัวละ 8,500 ยอดมาพี่น้องนั่นๆๆเห็นบ่มานะ มาของเพิ่นแต่ว่าเอามาไว้ค้างไว้น้ำกัน ตัวน้อยก็แปดตัวน้อยก็ 8,500 กันบ่ โอ้ตัวละ 6,500 มีจักตัวสามตัวบ่ตัวน้อยนะ สี่ตัวก็ตัวนี้บ่ โอ้ตัวนี้ก็มีสี่ตัวน้อยก็มีสี่เอออย่างละสี่ได้อนี่ ตัวนี้นี่ 8,000 เนาะ 8,500 ตัวนั้น 4,500 ตัวน้อยนะ โอ้ 6,500 พี่น้องลืม เดี๋ยวนี้ขายไปยักตัวแล้ว ตัวน้อยเห็นบ่ เหลือแต่ตัวใหญ่พี่น้องเหลือตัวใหญ่เด้อ อัน ฟังคนเป็นตัวใหญ่บ่
จ้ะ
ไปมึงตัวใหญ่ก่อนพี่น้อง จุดนี้ นี่บ่นี่บ่ อ๋อ แม่ลูกบ่
แม่ลูกจ้ะ
เท่าใดนี่
แต่ว่าลูกขายไปแล้วลูกขายไป15
โอ้ลูกขายไป15แม่อยากได้17ตัวผู้ใหญ่พี่น้อง 17,000
แม่ลูกคู่นั้นห้องไว้25
แม่ลูกกับ25
จ้ะ
นะ ตัวดำนั่นเด้อลูกตัวผู้นี่
ลูกผู้
นี่25อันนี้17หมู่นั้นตัวละ 8,000 กับ 6,000 เออขอเบอร์นะครับ
6,500 098จ้ะ
098
371
371
2364จ้ะ
2364ห้อยหยังก็เฮ้อ
เกียงจ้ะ
ห้อยเกียงเด้อพี่น้องหนองบัวลำพูเฮาไปเบิ่งฟาร์มก็ได้เนาะ
ได้จ้ะ
ฟาร์มอยู่ซื่อใดฮะ
สิวางได้ล่ะถ้าเฮาไปจากอุดร อยู่ขวามือก่อนฮอด อาราดา
อาราดาครับครับจะ
จ้ะ เลยตลาดงัวไป
อ๋อเลยตลาดงัวไปยังน้อยเด้อพี่น้องเด้อ โอเคครับผมผู้ใดมากก็โทรหาครับ
จ้ะ
บรรยากาศฟังงัวพี่น้องถือหลายไงกุ๊บเลยพี่น้องพุ่นน่ะ นี่ ถือผ้าเบิ่งชุดอีกชุดหนึ่ง ตัวละทำไมนี่ ตัวละ13,500ราคาเดียวกันเบิดมีอีกตัว สี่ตัวนี่เนาะ13,500 1 2 3 4 13,500นี่ อายุกับปีกว่า
ปี2 เดือนครับ
ปี2 เดือน ราคาเดียวกันเบิดพี่น้อง
ตอนนี้จักตัวบ่มีส่วนคือส่วนตัวบ่มีเลย
ขาทุกหางดอก
บ่มีครับ
ขอเบอร์ ขอเบอร์บัดนี้
เบอร์ไอ้เบอร์ให้อ้ายแล้วนี่เฮ้ย
พี่น้องนี่ ตัวละเท่าไหร่10,000เท่าไหร่ก็13,000
13,500
13,500ห้องได้นี่ ยกก็ได้ เออนี่ ยกเบิดเลย13,500ตัวละ13,500ขอเบอร์ 098 341 2400
ห้อยมนตรีคือเก่าหลาย
ครับ ไอ้มนตรีเล่าน่ะก็โทรหาเรานี่13,000อยากได้งัวไปเลี้ยงก็โทรหาเพิ่นก็ได้ครับ
ไก่กับส่งรถ
โอเค
ส่งดอกคันไกล
ครับ
คันไกลกับ น้อย
ครับสำหรับบรรยากาศฟังงัวก็มีประมาณนั้นแหละพี่น้องให้เลือกชมเลือกซื้อเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดเข้ามาเบิ่งแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดติดตามช่องตระกูลกอพอเพียงนะครับนำเสนอข้อมูลให้เกษตรกร FC ทุกคนรับชมรับฟังนะครับมักแบบใดก็คอมเมนต์มาอยากให้ผมถ่ายแบบใดก็คอมเมนต์บอกกันเดี๋ยวผมจะปรับปรุงและนำเสนอข้อมูลให้ดีที่สุด ในแต่ละสัปดาห์เด้อพี่น้องเด้ออยากสนับสนุนผมก็อย่าลืมมาคลิกความซ้ายบักวินกระดูกงามๆ0857457439โอเคครับผมวันนี้ขออนุญาตปิดคลิปไปเพียงเท่านี้ อาทิตย์หน้าเอามาว่ากันใหม่ลาไปก่อนสวัสดีครับ ครับ สวัสดีครับ ผู้ใดอยากสนับสนุนช่องตระกูลกอพอเพียงก็อย่าลืมนะครับ กดคลิกพร้อมซ้ายนะครับ พี่น้องนะครับ เนี่ย คลิกกระดูกนะครับ เนี่ย เสียงดังๆเลยพี่น้องเนี่ย พร้อมสาย 300นะครับ แล้วก็มาคลิกไม้ประดู่นะครับ เนี่ย ดังขึ้นกันครับพี่น้อง อันนี้ก็300พี่น้องเนี่ย ชุดละ300พร้อมส่งนะพี่น้องเด้อ แล้วก็หมากวิน หมากวินกระดูกงามๆนะครับ งานกลึงจากช่างจีดนะครับ ผมสั่งมาขายพี่น้องนะครับ ให้พี่น้องเบิ่งเลยเนี่ย เนี่ยงามๆเลย กลึงสวยๆ ไล่สวยเลยพี่น้องเนี่ย นี่ครับ ตัวนี้ คู่ละ150 บาท สามารถโทรสอบถามได้ 085 745 7439 นะครับ ตามนี้เลยครับ ตามเอกสารทุกอย่างเลยพี่น้องเด้อนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ สนับสนุนช่องตระกูลกอพอเพียงมาได้นะครับ ตามเบอร์โทรที่ให้ โอเคครับผม ฟรีค่าจัดส่งเด้อพี่น้องเด้อ โอเคครับผม สวัสดีครับ